สวัสดี ไม่ได้มานาน พูดอะไรไม่ออกเลย หายไปเกือบ สามสี่เดือนแล้วนะคะทุกคนไม่คิดถึงกันหรือเปล่าจำหน้าดิฉันเป็นมีฉันอ้วนหน้าอ้วนขึ้นมากเลยอะแต่ก่อนหน้าเล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่าไปเออรักษาหน้ามาช่วงเนี้ยคือรักษาหน้ามาอยู่นะคะก็เลยไม่ได้ไม่แล้วก็ไม่ว่างด้วยคือก่อนหน้านี้คือทำงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะเป็นบ้าตายทำไมห้องรกอะไรขนาดนี้เนี่ยเต็มขอบไปหมดนะคะแต่ว่าวันเนี้ย มันไม่ได้จริง ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันไม่ได้จริงๆแล้วก็ตอนนี้นะคะเอ่อตามหา พิธีกรใหม่นะคะเพราะว่าพิธีกรเก่าได้ตายไปหมดแล้วนะคะ น่าจะเอ่อคนหนึ่งก็เป็นบ้านะคะอีกคนหนึ่งก็ติดผัวนะคะอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดฉันก็งงมากพิธีกรตายหมดแล้วตอนนี้นะคะรับสมัครพิธีกรใหม่นะคะติดต่อมาได้นะคะที่เพจไม่มีเพจด้วยอาจจะได้ที่ช่องนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเอ่อติดต่อได้ทาง ไอ จี นะคะอยากมาก็มานะคะต้อนรับทุกคนนะคะ ก็อยากจะบอกนะคะว่า วันนี้อาจจะต้องมาคนเดียวไปก่อนแต่ว่ายังไงก็ต้องมาตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วว่าจะแบบช่างมันเถอะ ยังไงก็เหมือนทุกทีเดี๋ยวก็จะปล่อยลอยไปตาม แต่มันไม่ได้รายการนี้มันต้องอยู่ต่อไปเพราะว่าคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนคนกำลังรอดิฉันอยู่ตอนนี้นะคะก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนพบกับกล้าที่จะ <laughs> คุณไม่เอา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกล้าที่จะ จะได้เริ่มเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกล้าที่จะ react เลิกเสียเวลาจริง นะคะหลังจากที่วันนี้ ก็ต้องอันนั้นป้า ก็ต้องแล้วป้า แม่มา Queen of the Summer Queen Oh my god Queen is new is the real queen นะคะ real queen เขามาแล้วนะคะก็ ก็ต้องมาหน่อยนะคะนั่นก็คือวง Tomorrow by Together ไม่ใช่นะคะซึ่งก็คือ Red the Velvet นั่นเองนะคะก็คือราชินีเค้กแดงของน้องเค้กแดงน้องเค้ก เป็นไรเดี๋ยวคนมาหาว่าดิฉันปลอมอีกอะไรอะ ตอนห้องห้องรกมากเลยไปดูห้องอะไรนะนะคะอ่ะเริ่มเลยละกันนะคะก็คือหลังจากที่นางหายไปค่อนข้างนานมากนะคะแล้วก็คิดถึงมาก ตอนแรกอ่ะก็ว่าจะปล่อยเลยปล่อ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 ยไปเหมือนเมื่อก่อนแหละก็อาจจะไม่ได้กลับมาทำอะไรเงี้ย แต่คือหลังจากที่ไปดู เขาเรียกว่า spoil ก็เลยรู้สึกว่านี่มัน Legendary นี่มันตำนาน นี่คือเพลงที่ดีที่สุดนะคะ ของเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ได้เวลาแล้วที่ฉันจะต้องดูจะตื่นเต้นมากฉันอยากฟังมากเพิ่งเลิกเรียนก็เป็นบ้าเป็นบออย่างนี้เลย อ่ะ มา เพลงที่ทำไปก็คือเพลง Queendom นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวรีบดูก่อน เดี๋ยวแบตแบตกล้องหมด โอเค เริ่มเลย อุ้ย มึงบ้าปะนี้ มึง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 ไม่ได้ไม่ได้
Hey, here we go again. 눈부신 햇살을 아이처럼 활짝 웃는 너. Oh, hey, 같은 꿈속에 우리 계속 불러대. 먼 기억 너머의 wonderland.
โอ้
내 queens in the red castle. Don't need crown 타고났지
โอ้ยพี่เมย์สวยมาก
확실히 다른 stereotype. 볼수록 빛나는 pose. Problems 저 하늘
อืม น้องเยมก็สวย
Cause we are queens and kings. 손을 더 높이 모일수록 아름답게 shining bling bling. 비가 내려도 strong and beautiful.
โอ้ ตาปัญ ชอบมากชอบจริง
너와 손을 맞잡은 순간 That's our kingdom. We, we, we strong, nothing messing. We go, 답은 simple. Big boss, 불어 whistle. 더 큰 세상이 너를 주목해. 축제를 열어볼까? 난 너의 손을 잡아줘. 기다린 지금이야. 너답게 펼쳐봐. Your love, my carnival. Climax 지금부터야.
หูจอยกลับมาแล้วเหรอ เลิศนะ
Cause we are queens and kings. 손을 더 높이 모일수록 아름답게 shining bling bling.
สวยมาก
모두 다른 색깔로 완성한 rainbow. 더 크게 외쳐 We do it better. 어둠을 헤쳐 빛을 따라가. 새로운 컬러 이루고 together. It's now or never. We got forever. Cause we are queens and kings. 손을 더 높이 모일수록 아름답게 shining bling bling. 비가 내려도
ไม่มีข้อติอะไรทั้งนั้น
모두 다른 색깔로 완성한
สีดาตุมปาปาตีดา อืมชอบคอนเซ็ปต์มาก มัน <coughs> อ่ะ มามา <laughs> อุ๊ยงง นะคะ ก็คือถามว่าทำดีไหมก็ดีนะ ให้ความรู้สึกที่มันแบบเรโทรนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า ช่วงนี้เหมือน เหมือนช่วงนี้ เอส เอ็ม กำลังฮิตเรโทรไม่ช่วงนี้ เอส เอ็ม กำลังทำเพลงปกติทุกคน <laughs> ที่เงียบๆไม่ได้อะไรนะ คือรอแบบ drop the beat อะไร <laughs> อย่างนี้เลย คือกลัวมาก คือในใจคือมันวิวตลอดเวลา มันแบบว่า มันจะแบบอะไร drop beat อะไรหรือเปล่า มันจะ now is calling อะไรหรือเปล่า ดิฉันก็ค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ ดิฉันก็แบบ เออเออเออ ดิฉันกลัวจัง <laughs> คือแบบว่ามัน คือ คือเราอ่ะไม่ได้ คือเราตกใจว่ามันจะมีท่อนอะไรแปลกๆออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบเจ็ดเพลงในหนึ่งเพลงเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่คือกลายว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง สบายสบายมาก เป็นแบบ simple มากๆ แล้วคือชอบ ฉันอะชอบความ simple แล้วแบบว่า อุ้ยชอบ คือชอบ เอ็ม วี นะ ชอบ เอ็ม วี มาก คือชอบความ ทำไมหน้าขาวเหมือนผีเลยวะเนี่ยกู <laughs> อ่า ชอบความ simple ชอบความแบบ คือมาเล่นกับ เล่นกับ เอ่อ ความ magic คือเราอะชอบความ magic อยู่แล้วแหละ เออ เอาความ เอาเวทมนต์มาเข้ามาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ และเพลงค่อนข้าง simple มากๆเลยนะคะ แบบ เป็นเพลงที่ บางคนอาจจะบอกว่ามันธรรมดา แต่ดิฉัน ชอบมาก ดิฉันชอบความธรรมดานี้สุดๆ ดิฉันชอบมากๆแบบ I like it เลยอะ พูดเลยแบบ เลิศมาก ชอบมาก ให้ไปเลย อ่ะทุกคนนะคะ ใครคิดเห็นยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ให้คะแนน สามารถให้คะแนนได้นะคะ ว่าให้เท่าไหร่ ดิฉัน ให้เก้า คิดว่าน่าจะฟังบ่อยๆ คือไอ้เมื่อกี้มันระแวง ที่จริงอยากฟังอีกรอบนะ อ่ะฟังอีกรอบไหม ที่ <laughs> จริงอะเมื่อกี้อะระแวงว่าแบบว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวจะกลับไปฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำงานต่อก่อน นะคะ ก็ ค่อนข้างคือทำดีค่อนข้างดีนะคะ คือชอบมากที่สุดในจักรวาล อาจจะมีแบบ เอื่อยๆนิดนึง แต่คือไม่ติด รู้เลยว่าไม่ติด คือได้แบบได้เลย พันประมาณนี้กำลังแบบ เพลง เพลงประมาณเนี้ย มันควรจะประมาณนี้แหละ เพลงแบบ feel feel เนี้ย มันน่าจะประมาณนี้แหละ มันไม่ควรจะ มากกว่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ ทำได้ดีมาก นี่คือ Red Velvet จริงๆ ไม่ได้มีชอบมากนะคะ ให้ไปเลยเก้าเต็มสิบนะคะ เก่งมากค่ะ ลาวี่ ก็ดูกันว่าคนเกาหลีจะชอบไหมนะคะ แต่ว่าดิฉันพูดเลยว่า mega hit โซตี้ โลตี้ พูดเลยนะ ลาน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  ให้เลย ทุกคนจะบอกมึงเวอร์มากอีกแล้ว เรื่องจริงนะคะ ถ้าไม่ชอบดิฉันก็จะบอกว่าไม่ชอบ ชอบก็จะบอกว่าชอบนะคะ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำให้ดิฉันได้กลับมายืนอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ